ทำไมทีมในลีกซาอุดิอาระเบียถึงมีแต่คำว่าอัลนำหน้าทั้งอัลอิติฮัดอัลนาเซอร์อัลฮิลานคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับคำว่าอัลมันเป็นคำในภาษาอาหรับที่ใช้ระบุคำที่เป็นคำนามมันก็จะคล้ายๆกับคำว่า the ในภาษาอังกฤษที่เราใช้นำหน้านามเพื่อระบุเจาะจงถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำหรับการนำมาใช้นำหน้าชื่อสโมสรครับอาจเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของสโมสรและทำให้เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนหรือสะท้อนถึงความสำคัญระหว่างชุมชนกับสโมสรหรือใช้เพื่อยกย่องหรือให้ความเคารพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและภูมิศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆยกตัวอย่างเช่นชื่อสโมสรอัลฮิลานครับคำว่าฮิลานหมายถึงพระจันทร์เสี้ยวแรกมีความสำคัญคือใช้เพื่อกำหนดเดือนรอมฎอนหรือการถือศีลอดของชาวมุสลิมซึ่งชื่อเหล่านี้ของสโมสรต่างๆครับมันไม่ได้เป็นเพียงแต่การระบุถึงสโมสรนั้นๆครับแต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมากๆครับแต่หากเอาคำว่าอัลมาเป็นส่วนหนึ่งในชื่อของบุคคลครับมันก็อาจจะหมายถึงบุตรของผู้สืบทอดของยกตัวอย่างเช่นอดีตผู้รักษาประตูของวีแกนแอตแลนติกอย่างอาลีอัลฮับซี่ครับมันก็อาจจะหมายถึงผู้สืบทอดของตระกูลฮับซี่อะไรทำนองนี้ครับนอกจากนี้ครับคำว่าอัลยังเป็นคำที่ใช้แสดงความเคารพด้วยจะคล้ายๆกับคำว่าเซอร์หรือลอร์ดในภาษาอังกฤษ และสำหรับคำว่าอัลที่นำมาใช้นำหน้าครับมันไม่ได้ใช้เพียงแค่ในประเทศซาอุดิอาระเบียเท่านั้นครับแต่ยังใช้ในประเทศอื่นๆที่ใช้ภาษาอาหรับเช่นกันข้อมูลเหล่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นแนะนำผมมาด้วยถ้าหากข้อมูลมันผิดพลาดและหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กันโปรดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ